อ่ะแล้วก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Area สองหนึ่งหนึ่งสอง อีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้เราอยู่ในเกมหนีจากคาร์นิวัลแห่งความหวาดกลัว obby นะ มันจะหวาดกลัวแค่ไหนกันเชียว มันจะทำให้เราขนลุกขนพองกันได้สักแค่ไหนกันเชียวนะอ่าเราเราไม่ต้องพูดพร่ำทำเพลงให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยดีกว่านะครับอ่าแล้วทุกคนดูเหมือนว่าเราจะอยู่ในเกมเป็นที่เรียบร้อยนะโอ้โหบอกเลยว่าทางเข้าสวนสนุกก็น่าตื่นเต้นสยองขวัญอยู่แล้วนะปัญญา วันนี้ป้าป้าพาปัญญามาที่สวนสนุกนะ อ่าแล้วเรามาเข้ากันเลยดีกว่าเอายืนทำอะไร คุณต้องระวังด้วยนะครับว่าที่นี่มันเป็นสวนสนุกที่แสนชั่วร้าย ไม่งั้นคุณจะไม่ได้กลับออกไปอีกเลย โอเค เดี๋ยวฉันจะระวังตัวเอาไว้ละกันนะนะ โอ้โหสวนสนุกนี้มันก็น่ากลัวดูดิ โอ้ยมันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวเราเดินไปเลย โอ้มาด่านแรกก็จะเป็นด่านลาวาเลย โอ้โห มันก็ไม่เท่าไหร่เนี่ย ก็ไม่เท่าไหร่ แล้วมันเท่าไหร่ ก็มันไม่เท่าไหร่ไง แล้วก็ตาม เอ่อ ลูกโป่งไป แล้วก็ โอ้โห โอ้โห สวนสนุกนี้นี่มันเริ่มจะตื่นเต้นแล้วแฮะ ฉันบอกเลยว่าฉันจะไม่ตุยเย่อีกแล้วนะทุกคน ฉันบอกว่าฉันไปฝึกวิชาวิทยายุทธมาแล้วแล้วเอ๊ะเดี๋ยว ฉันเพิ่งเห็นนายอยู่ข้างหน้านะนายมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เอาล่ะ ดูเหมือนว่าพวกนายจะต้องไปที่ห้องหม้ออบไอ้น้ำบางประเภท อะไรอะห้องอบไอ้ โอ้โห มันไม่ใช่อบไอ้น้ำมันอบไอไฟ อบอบไฟไอฝบ เออ ไหนบอกว่าจะไม่เตยุ่ยไง อ๋อ ฉันอยากดูเฉยๆว่าการที่โดนไฟเผานี่เหมือนไก่ย่างถูกเผาหรือเปล่านะทุกคนเอาล่ะเราดูจังหวะดีๆแล้วก็เดินสะพานย้าไปเลย นี่แล้วก็รอมันไปดับไฟดับปุ๊บเดิน เออ ดีดีดีแล้วก็เดินไป เรียบร้อย แล้วก็กระโดดมา อือดี เยี่ยมยอดกล้วยทอดสองหวี แล้วก็กระโดดไปตามท่อนี้ โอ้โห ดูโอ้โห ดูทุกคน มันแบบว่าท่อมันใหญ่มาก แบบมากจริงๆอะนะ แล้วก็มีมือปีศาจมาเอื้อมหยิบเรา นายคิดว่าจะหยิบฉันได้จริงเหรอ มาลองดู อ่าไม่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  ไป ขอไปหน่อยนะครับ เออเออเออระวังด้วย อ้าวใครเสียงใครเนี่ย ที่นี่เหมือนกับร้านพิซซ่าที่เราเคยไปปัญญา เพราะว่าเขาไม่ใช้ซันว่าไง ใช้แต่ท่อที่เป็นสนิมเต็มไปหมดเลย โอ้โห แล้วปัญญาอยู่ไหนเนี่ย ปัญญาล่วงแล้วล่วงเล่านะ เรามาดูกันปัญญาจะผ่านไปได้หรือเปล่าเนี่ยกระโดดมาผ่านมาได้ ผ่านมา แล้วกระโดดไปอีกสองอัน อีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่งอีกอันหนึ่ง เออ เยี่ยมยอดกล้วยทอดสองสิบสามล้านหวีอ่าสองสิบสามล้านคืออะไรวะเนี่ยโอเคเดิน กระโดดต่อไป กระโดดต่อไประวังล่วงล่วงหล่น เนี่ย มันจะหัวร้อนมากๆเลย ถ้าเราล่วงหล่นตรงนี้ แล้วก็มาตรงนี้แล้วก็ไต่ขึ้นมา โอ้โห ไปเลย วิ่ง วิ่งไป โอ้ย ง่าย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  เดินไปปุ๊บแล้วก็เลี้ยวแชวบอืมเลี้ยวแล้วก็แชวบเลี้ยวโอ้โหเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเกือบ เกือบไป เกือบไป ก็ค่อยๆเปิดไปค่อยๆเปิดเปิดไป อืมเลี้ยวซ้ายเฮ้ยเฮ้ยโอ้ยเกือบเออเกือบเกือบเลยป้ายแล้วก็ขึ้นมาข้างบนนี้ ว่าแล้วก็เคาะประตูก๊อกก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กแล้วก็ อะละไปต่อโอ้ checkpoint เพิ่งขึ้น ไปไปลงเรื่อยแสดงว่าลงนี้ชิลมากเลยทำไมเหรอเพราะว่ามันเรื่อยๆยังไงไม่ใช่มันคนละเรื่อยนะมันเป็นเรื่อยๆอันนี้มันเป็นเรื่อยเอายิ่งพูดยิ่งงงตอนแรกฉันกะว่าฉันจะมาเที่ยวสวนสนุกไม่ใช่เหรอทำไมให้ฉันมาอยู่ที่ห้องใต้ดิน อ๋อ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 เดี๋ยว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 นี่นายมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ยเออพวกนายเคยได้ยินเสียงหัวเราะของตัวตลกไหมถ้าพวกนายไม่เคยได้ยินนะพวกนายไปที่ชิงช้าสวรรค์ โอเค ไหนอะ ไหนไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนอ่าอ่ามานี่นะฉันจะซอยจุเจ้าหมีเอาเลยเดี๋ยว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 เฮ้ยวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินวิ่งเร็วเกินไปวิ่งเร็วเกินไปเอ้ยชิงช้ายังไม่มาเออ มาเรามาลองอีกสักรอบดิทุกคน มามามาโอ้วิ่งมาวิ่งให้ทันวิ่งให้ทันวิ่งให้ทันกระโดดขึ้นฟืบแล้วก็มาทางนี้อีกฟืบโอเคโอเคโอ้ง่าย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  มา เออกลับมานี่เดี๋ยวนี้นะให้ฉันเอาไม่เอามีดแหลมแหลมคมจิ้มพวกนายหน่อยอ้าวใครจะไปเอาให้มีดจิ้มล่ะโอ้ มาแล้วก็มาส่งโอ้โหมันสูงมากเลยดูดิ สูงเกิน ก็กระโดดไปตรงนี้อ๋อโอเค checkpoint แล้วแล้วก็เดินไป ต่อ ไปแล้วก็เดินตามแผ่นไม้นี้ไป ถึงโอ้โหถึงมันจะขัดหลักวิศวกรก็ตามแล้วก็เดินไปเดินไปแล้วก็ถึงลูกโป่งโอ้โหโคตรสูงโอ้โหใจวิวหัวใจวิดวิวตกลงมาถึงกับแอคนะครับผมแล้วก็เอ้า ขึ้นมาได้ยังไงเนี่ย เออนี่ก็คือทางที่นายจะกระโดดขึ้นไปยังดาวอังคาร ฉันอยากรู้ก็คือนายมาได้ยังไงก่อน โอเค ไปแล้วนะ ปึ๊บโอ้รัดเข็มขัดให้แน่นๆนะครับทุกคนอันนี้จะพาเราไหนบอกว่าขึ้นวะมันพาลงต่างหากอือเสียงเบรกแสบก็หูเอาแต่มันก็พาขึ้น อือหือเสียงเบรก เสียงเบรกแสบแก้วหูเกินอ่ะ ฮือฮือฮือฮ่าฮ่าฮ่ายินดีต้อนรับครับโอ้โห มันน่ากลัวจัง โอ้แล้วเหล็กแหลมก็ไม่ใช้ซันว่าด้วยเป็นสนิมโอ้โห กระโดดเอ้ย ฉันคิดอะไรเพลินๆไปไหนชึบไป ไอ้นี่แหละเขาเรียกว่าเจ็บมาเยอะเราต้องวัดวัด วัดเป็นเซนติเมตรนี่ไงโอ้โห แล้วก็มีมีชอบชอบ ชึบไปเดิน ชึบชอบชึบมาชอบเออชอบชึบมาชอบนี่แหละ นี่แหละไอ้เจ้าปัญหาของเรานี่เจ้าปัญหาของเราเราจะ ไปยังไงเราจะไปยังไงดูต้องดูทางข้างทางข้างทางข้าง ทางข้างที่ไหนอะดูดูแล้วก็เดินเดินไปดูต้องวัดแบบเซนต่อเซน เข้าสู่ความลึก เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะกะดีๆก่อนกะดีๆแล้วเราจะกดแบบพุ่งเหลาไปเลยทุกคนแบบว่าฟึบ ฟึบไป โอ้โหง่ายง่ายเกินง่ายเกินตันเดียวอะมาอีกแล้ว ไอ้จิม จิม นายอยู่ทุกที่เลยเหรอเนี่ย นายมาก่อนฉันอีกแล้วเนี่ย นั่นคืออะไรฉันวิธีเดียวที่จะรู้ก็คือพิสูจน์แล้วให้ฉันพิสูจน์เนี่ยนะแล้วนายทำไมไม่พิสูจน์เองล่ะ อันนี้คือประตูไปสู่นรกหรือเปล่าเชื่อ ฉันมาอยู่นรกได้ยังไงเนี่ยอยู่ในนรกนี่เขาน่าจะทำธุรกิจเกี่ยวกับไฟนะทุกคนนะไม่ว่าจะการปิ้งไก่หรือว่าการเผาถ่านอะไรก็จะทำอยู่ในนรกหมดเลยเพราะว่าไฟฟรีไงเพราะว่าถ้าแล้วก็ไม่มีฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยนะ ยมบาลก็เลยต้องทำงานเพื่อที่จะเออหล่อเลี้ยงนรกให้อยู่อย่างยั่งยืนนะเขาเรียกว่าทำธุรกิจนั่นเองทุกคน ไปมาเลี้ยวฉันมาเลี้ยวอ้าวจิมมาอีกแล้วจิมนายเห็นสีเหลืองนี้ไหมใช่บ้านฉันเรียก yellow แล้วมีดอิโต้แล้วเตาและอังโล่ไม่ใช่มันคนละอันกันถ้านายผ่านตรงนี้ไปจะทำให้พวกนายวิ่งเร็วขึ้นจริงหรือเปล่า จริงไป เฮ้ยไป เออเหมือน The Flash การตายในนรกก็ทำให้เราเป็นนะแฟ อยากอยากอยากไป เส้นทางเส้นทางลูกผู้ชายมันก็ไม่ต้องมีตายมีเจ็บกันบ้างแล้วเออ เอ้า จิม จิมอยู่ที่นี่ได้ยังไงเหรอจิม อ๋อ อ๋อเนี่ยนายเห็นไฟสีน้ำเงินนี้ไหมจะทำให้นายกระโดดสูงเอ้ยเดี๋ยวนะจิมมันรู้ทุกเรื่องเลยจิมมันเป็นเจ้าของนี่ที่นี่หรือเปล่าเนี่ยเอาละทุกคนเดี๋ยวเรามาดูกันว่าไฟนี้มันทำให้เรากระโดดสูงได้จริงหรือเปล่าจื๊บโอเคแล้วก็จื๊บอืมอืมไปต่อไปกันต่อ กระโดดไป เออ เออ เออโอ้ยชนชนชนหัวชนเอ้ยแล้วก็กระโดดขึ้นนี่นี้เหรอโดดขึ้นนี่นี้อ๋อแล้วก็ทำให้เรามาอยู่ที่เฮ้ยวิ่งเร็ววิ่งเร็วไม่มีการเตือนบอกล่วงหน้าเลยไม่มีการเตือนบอกแล้วเอาเอาไม่ ฮะ แบบนี้ก็ได้เออเอาจิม จิมอยู่อีกเนี่ย เออที่นี่เป็นสถานที่ที่น่ากลัวมากเลยแต่เรายังอยู่ในคาร์นิวัลนะ มันจะน่ากลัวสักแค่ไหนกันเชียวเดี๋ยวฉันลองเข้าไปดูให้นายดูก่อนว่ามันเป็นจังไดนะทุกคน ว้าฮ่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 า เออที่นี่มันก็แค่เป็นบ้านธรรมดานะทุกคนไม่เห็นจะน่ากลัวตรงไหนเลยแล้วก็แค่กระโดดกระโดดไปเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยทำไมเรารู้สึกว่ามันแคบๆลงแปลกๆใช่ไหมเราไม่ได้คิดไปเองใช่ไหม เฮ้ยมันแคบลง แคบลงแคบลงเอ้ย มันหลอกตาเราหรือว่าจะหลอกตาเลยหยอกหลอกยายด้วย แล้วก็มาถึง โอ้โห โอ้โห นี่น่าจะเป็นทางเอาไว้หลอกยายด้วยพวกเมื่อกี้หลอกตาไปแล้วเอาไม่ใช่ คนละตาอึ๊บ เอ้า ฉันเหยียบได้ยังไงเดี๋ยวฉันงงตรงที่ฉันเหยียบได้ยังไงก่อนฉันเหยียบได้ยังไงฉันก็เดินมาแบบว่าผ่านมาแล้วนะแล้วทำไมฉันยังเหยียบอยู่เหรอฉันก็ไม่เหยียบนะอ่าฉันชิดตรงนี้ก็ได้อ่าฉันชิดตรงนี้เลยเออไม่เหยียบแล้วโอ้โห แค่นิดเดียวแค่ปลายเส้นขนก็จะเอาอย่างเงี้ยเหรอแล้วฉันก็วาร์ปมาอยู่ตรงนี้ปิ้ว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 ไปปึ๊บปึ๊บอืมอืม จื้อไปแอนนั่นนั่นนั่นแอนโอ้โหง่ายเกิน จึ๊บ อ๋อไอสิ่งที่เราเหยียบมามันหายมันเหยียบได้รอบเดียว โอ้โห แล้วเนี้ย อ๋อ อันนี้มันจะปิดบังสายตานี่แล้วก็กระโดดไปกระโดดไปอ๋อนี่มันง่ายอยู่ง่ายอยู่นี่แค่กระโดดกระโดดกระโดดอึ๊บ ง่ายเฉย เอาไม้มา ไปไปไป โอเคมาปึ๊บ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 เราต้องรอให้มันเปิดก่อนเนี่ยเพราะว่าถ้าเรารีบเกินไปไอ้แสงเลเซอร์มันจะงึมงำเรางึมงำคืออะไรมันจะโดนเรานั่นเองเนี่ยให้มันงึมงำก่อนไปเสร็จแล้วก็เดินกระโดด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 โดดไปนั่นไงโอ้โห แล้วก็ไปอีกห้องหนึ่ง เอาจิม เดี๋ยวนะ เออถ้านายขึ้นรถไฟเหาะแล้วมันจะพานายออกจากที่นี่ จริงหรือเปล่า จริงหรือเปล่า เอาละทุกคน เรามาดูซิว่ารถไฟเหาะนี้มันจะทำให้เราโอ้โหโคตรสูง โอ้โหโคตรสูงเลย อืมดูนะครับ นี่นะครับคือการเล่นรถไฟเหาะครั้งแรกในชีวิตนะครับ ดู ว้าวมันจะหวาดเสียวน่ากลัวขนาดไหนเราไปรับชมกันเลยปรับเป็นมุมมองนี้เลยว้าว มันก็ไม่ค่อยหวาดเสียวแฮะ แอนโค้งขวา ไปแล้วก็ เออเอามองมองเพียงเออไปโอ้โหสูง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 แล้วก็ล่วงเอาเอาทางขาดทางขาดอือทางขาดอือ เออ เจ็บตูดจังเลยแล้วจิม จิมมาที่นี่ได้ไง โอ้โห นายทำได้ยังไงเนี่ยนายหนีออกจากคาร์นิวัลได้โดยที่ไม่ตายสักครั้งเดียว ฉันเนี่ยโดนเละเทะกันเลยทีเดียวเออนายก็ เจ๋งเหมือนกันนั่นเนี่ยใช่ แล้วฉันก็อย่าบอกนะว่า จบแล้ว จบแล้วใช่ไหมเนี่ย โอ้อ่าแล้วทุกคนก็จบกันไปแล้วนะครับผมสำหรับเกม Carnival สยองขวัญนะบอกเลยว่าโอ้โห เกมสั้นกว่าที่เราคิดมากเลยถึงว่าเราก็จะตุยเย่ไปหลายครั้งก็ตามนะอ่าแล้วถ้าใครชื่นชอบเกมนี้รบกวนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดสั่นกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ป้าป้ากับเจ้าจิมก็ต้องลากันไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าโดยที่ไม่มีเจ้าจิมแล้วนะเอาละสวัสดีครับ